นักเรียนชั้นม.3 คนหนึ่งก็เรียนอยู่ในห้องเรียนตามปกติเนี่ยแล้วจู่ๆเกิดหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันแล้วระหว่างนั้นเองรุ่นพี่ม.6 มาช่วย CPR นานกว่าครึ่งชั่วโมงจนสามารถช่วยเหลือน้องได้สำเร็จนะครับ นี่ต้องทำงานแล้วแบ่งหน้าที่กันเลยนะครับแล้วก็ปั๊มหัวใจเป็นรุ่นพี่ชั้นม.6 ครับต้องพูดชื่อนามสกุลดังๆเลยชื่อว่านายกิตติภพค่ายใสหรือน้องไปรนายจิรพัฒน์ศรีสว่างหรือน้องต้นกล้าและนายรัฐภูมิขจรสาธิตหรือน้องปุณเป็นรุ่นพี่ชั้นม.6 เห็นว่ารุ่นน้องชั้นม.3
ค่ะ
เนี่ยหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันก็เลยช่วยกันปั๊มหัวใจครับ
สลับกันปั๊มทุกคนเลยใช่ไหม
เห็น ก็ หายใจขึ้นมาหายใจ เขาหายใจขึ้นมาแล้วก็ หมดลงไปแล้วครับแล้วก็ปั๊มต่อไปถึงโรงพยาบาลครับแล้วก็ หมอแจ้งมาว่า หายใจแล้ว